สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันอังคารที่ 2 มกราคม พศ 2566 วันนี้วันแรกกับการทำงานก็ขอให้แม่ๆทุกท่านมีความสุขสนุกกับการทำงานทุกๆวันนะคะ เมื่อวานวันจันทร์แม่ๆได้เข้าไปชมรายการไมค์หมดหนี้บ้างไหมคะ Happy New Year 2024 โชว์สุดพิเศษ 2 หนุ่ม 1 สาว ไรอัลลีโอ น้องแก้มค่ะ โชว์สุดพิเศษ สวัสดีปีใหม่ ลองได้ลงตัวเพราะทั้ง 3 น่ารักทั้ง 3 เลย ดูแล้วสนุกสนานดีค่ะ ตั้งแต่ต้นปีเลย สนุกสนานมากๆ คณะกรรมการและพิธีกรก็สนุกกันใหญ่เลยนะคะ แม่ๆทุกท่านในไลฟ์สดก็ happy สุดๆค่ะ แอดก็ขอให้ทุกๆท่านในรายการไมค์หมดหนี้มีแต่ความสุขความเจริญ พร้อมทั้งนักดนตรีและแม่แม่ FC ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ เย็นนี้อย่าลืมติดตามชมรายการไมค์หมดหนี้เวลาเดิม 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะแม่ๆ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวัน ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ